สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาทำหมกปลาตะเพียน พี่น้องสิว่าพาเฮ็ดหยังอีกน้อค่ะ เมนูนี้ก็เป็นครั้งแรกคือกันค่ะพี่น้องที่เยาสิเฮ็ดนะคะ เราจะลองทำดูค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแซ่บบ่แซ่บหรือว่าจั่งใดตอนลงคลิปเดี๋ยวเยาสิอธิบายให้อีกรอบนึงนะคะพี่น้องนะคะ คือเยาคิดอยากแบบว่าสมัยก่อนหมกปลาแดกปลาร้าใส่ใบตองจั่งซี้นะคะพี่น้องนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีใบแมงลักค่ะพี่น้อง เยาเอามาทั้งก้านทั้งกิ่งจั่งซี้เลยค่ะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ หอมแดงค่ะ พริกโดดค่ะพี่น้องนะคะ ปลาตะเพียนนะคะ เยาล้างทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าจะมีก้างอยู่เด้อพี่น้องนะคะ เวลากินก็สิค่อยๆกินเอาละค่ะ มีไข่นะคะพี่น้อง ไข่ปลาตะเพียนนะคะ หมกของเยาบ่แม่นว่าหมกแบบหมกหม้อหมกอิหยังจั่งซั้นนะคะพี่น้อง หมกห่อใบตองแล้วก็เอาไปย่างไฟจั่งซี้นะคะพี่น้อง คิดอยากจั่งซั้นนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาผสมปลากันก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนกะละมังนี่ค่ะพี่น้อง มันถูกขมิ้นนะคะ เยาชอบหมักขมิ้นใส่นี่ค่ะ มันก็เลยออกเหลืองๆนะคะพี่น้อง ก็เลยล้างบ่ออกนะ เอาปลาใส่ลงไปค่ะ ก้างก็เอาใส่เด้พี่น้อง เสียดายมันนะคะ หมกไปค่ะ หมกแห้งๆนะคะ ถ้าผู้ใดมีเตาถ่านนะคะพี่น้อง แนะนำว่าหมกเตาถ่านสิแซ่บสุดนะคะ เยาคิดอยากจั่งซั้น แต่ว่าเยาบ่มีเตาถ่านนะคะ เยามีหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็เลยอบหมกใส่จั่งซั้นค่ะพี่น้องนะคะ ให้ปลามันสุก ให้มันแห้งเข้านะคะ สิเฮ็ดจั่งซี้นะคะ สิเฮ็ดกับเมนูแต่ละอย่างนะคะพี่น้อง ทอดก็แล้ว นึ่งก็แล้ว ปลาตะเพียนนี่เฮ็ดได้บ่หลายอย่างดอกค่ะพี่น้องนะคะ ก็สิประมาณทอดแหน่ นึ่งแหน่ อิหยังซี้นะคะ ต้มเค็มเพิ่นก็บ่กินกันนะคะพี่น้อง เยาก็เลยจะเอามาหมกซะ อันนี้เยาคิดอยากเองค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ผงปรุงรส พี่น้องว่าคือสิใส่หลายแท้ เอาออกก่อนเดี๋ยวพี่น้องสิว่า แล้วก็ตามด้วยชูรสนะคะ ที่จริงในใจเยานั่นอยากใส่แต่เกลือกับผงชูรสแค่นั้นนะคะพี่น้อง อ่ะ ใส่ลงไปหลายๆ ค่อยสิแซ่บสินัวค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึง เอาละ เดี๋ยวมันสิเค็มไปนะคะ ผู้บ่กินเค็มก็มี ผู้กินเค็มก็มีนะคะพี่น้อง นานาจิตตังค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่หอมกระเทียม ตะไคร้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชูรสก็อยู่ในนี่ ผงปรุงรสก็อยู่ในนี่ ที่จริงนะ หมกสไตล์บ้านๆของเยานี่ ใส่แต่เกลือกับชูรสเอาอยู่ค่ะนะคะ แต่ว่าอันนี้ให้มันทันสมัยขึ้นมาแหน่ ก็ใส่ผงปรุงรส น้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็ชูรสใส่ลงไปค่ะ สิกินได้บ่ได้ก็ค่อยว่ากันพี่น้องนะคะ อันนี้ไข่ เดี๋ยวเอามาใส่คนเพื่อให้มันเข้าไปในตัวเครื่องปรุงก่อนค่ะ นะคะ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเยาเอาใบตองมาห่อก่อนค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะเอาปลามาใส่ใบตองค่ะพี่น้อง การที่ใส่ใบตองของเยานี่เป็นอิหยังที่ยากที่สุดนะคะ วิธีการห่อปลาใส่ใบตอง เพราะว่าเยาบ่ถนัดประเภทใบตองนะคะ ใส่ไปหลายๆ ชั้น ใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง <laughs> เอาละ คิดว่าคือสิบ่รั่วบ่หยังแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็สิเอาใบแมงลักฮองก้นก่อน พี่น้องแนมเห็นบ่ เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาปลาใส่ลงไป เฮ็ดห่อเดียวเลยค่ะพี่น้อง ย่างมันทีเดียวให้มันจบ เฮ็ดหลายครั้งหลายคราวมันยุ่งยากนะคะ เอาละ หลังจากนั้นค่ะ ผักอีตู่โปะไป ขออนุญาตล้างมือจักหน่อยหนึ่งเลยค่ะ เอาละ หลังจากนั้นค่ะ ห่อเข้ามาดูสิ พี่น้องสิเห็นบ่ ห่อเข้ามาค่ะ ค่ะ เอาละ เอเป็ดไอปาดคือเยาก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะ ขอให้มันแซ่บก็พอค่ะ เข็มกัด ไม้กัด พี่น้องแนมเห็นอยู่ดอกนะ มารอลุ้นกันค่ะ หลังจากสุกแล้วจะเป็นจั่งใดนะคะ แค่นี้ละค่ะพี่น้อง ทีนี้เยาก็จะเอาไปย่างในหม้ออบลมร้อนค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะเอามาย่างใส่กับหม้ออบลมร้อนนะคะ หม้ออบลมร้อนของเยานี้จะมีสองขนาดนะคะ อันนี้คือขนาดสูงสุดค่ะ แล้วก็จะมีขนาดต่ำสุดนะคะพี่น้อง เยาจะเอาสูงสุดกันค่ะ เบิ่งว่าปิดฝามันเป็นจั่งใด มันจุบ่นะคะ ใบตองมันสิถูกไฟนะคะพี่น้อง เยาก็เลยจะเปลี่ยนใหม่เด้อค่ะ เปลี่ยนเป็นขนาดต่ำสุด แบบนี้ เอาละ พี่น้องน่าเห็นแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะอบไปด้วยอุณหภูมิ 250 นะคะ องศา แล้วก็ 1 ชั่วโมงค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกรอบนึง หลังจากอบแล้วเรียบร้อย 1 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากยาวหมกไปได้ 1 ชั่วโมงผ่านไปค่ะพี่น้อง ปลาตะเพียนเด้อค่ะพี่น้อง แนมเบิ่งจั่งซี้ จะพาเฮ็ดอีหยังน้อพี่น้องนะคะ ปรากฏว่านี่ค่ะ ยาวชิมเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง นัวค่ะ จะมีความหอมของใบแมงลักค่ะพี่น้อง ตะไคร้นะคะ และหอมแดงที่เฮาใส่ลงไปค่ะนะคะ ปรุงให้มันเค็มๆ แหน่นะคะพี่น้อง นัวๆ แหน่ค่ะพี่น้อง มันสิคือคล้ายๆ เฮาหมกปลาซิวนะคะพี่น้อง หมกปลาซิว หมกปลาแก้วจั่งซั้นนะคะพี่น้อง ฉันใดฉันนั้นเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะนะคะ รับรองว่าเฮ็ดแซ่บค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ จะมีความหอมของใบตองนิดๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเฮาได้ปิ้งเตาถ่านแฮ่งสิแซ่บคักค่ะพี่น้องนะคะ แต่ยาวใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ เลยใช้เวลานานไปหน่อยนะคะพี่น้อง เกือบชั่วโมงเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยโดนแน่ค่ะเนาะค่ะ ตอนแรกสิให้เบิ่งเทิงใบตองใบหยังค่ะพี่น้อง ปรากฏว่ามันอุยุอะยะ มันแนมบ่เห็นนะคะพี่น้อง ก็เลยเอาออกใส่จานจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ให้เบิ่งค่ะ ส่วนไข่ก็ให้เห็นสุกๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง คอนเฟิร์มว่าแนะนำเลยค่ะ ถ้ามีเวลาลองเฮ็ดเมนูนี้กินเบิ่งค่ะพี่น้อง หมกปลาตะเพียนนะคะ หมกใส่ใบตองแบบนี้ค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ พายกระติกข้าวใหญ่กับตำแจ่วมานำค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า